สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการสมัครขายภาพในเว็บ Dreamstime dot com นะครับในเวอร์ชั่นล่าสุด สองพันยี่สิบ นะครับ ก็คลิปนี้ทำขึ้นใน วันที่ สี่ เดือน มิถุนายนปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็ ใหม่ๆสดๆเลยในตอนที่ Dreamstime เพิ่งจะประกาศขึ้นค่าคอมมิชชั่นให้กับ Contributor นะครับ ไม่ว่าหน้าเก่าหน้าใหม่จะเป็น Exclusive หรือไม่เป็น Exclusive นะครับ เพิ่มให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนเลยนะครับ ก็ลองไปสมัครกันดูนะครับ เว็บ Dreamstime เนี่ยเป็นเว็บที่สมัครง่าย สมัครปุ๊บ ก็สามารถส่งรูปจำนวนมากได้เลยนะครับ ปัจจุบันนี้ถ้าเป็น Contributor ใหม่สมัครปุ๊บก็สามารถส่งรูปได้ถึง เจ็ดพัน รูปนะครับ ใน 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 ในคราวเดียวกันเลยนะครับ ใครมีรูปที่ ส่งเว็บอื่นๆมานานและไม่เคยส่งเว็บ Dreamstime ก็มาส่งได้นะครับ เจ็ดพัน นะครับ ก็รวดเดียวเลยนะครับ ก็ในการสมัครก็เข้าไปที่ลิงก์นี้นะครับ ก็จะเป็น เอช ที ที พี ดับเบิลยู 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 ดรีมไทม์ ดอท คอม นะครับ แล้วก็ slash register ตามด้วยเครื่องหมายดอกจัน แล้วก็ res สามเก้าเจ็ดสองสี่สี่ นะครับ ซึ่ง ตัวนี้ครับจะเป็นลิงก์ register โดยเป็น referral ของผมเองนะครับ ก็ สามารถเลือกได้นะครับ ใครจะ register โดยเป็น referral ของผมก็ได้ หรือใครจะ register โดยไม่เป็น referral ของผมนะครับ ก็สามารถตัด ข้อความหลัง slash slash กับข้อความข้างหลังนี้ทิ้งไปได้เลยนะครับ ก็จะเหลือแต่ตรงคำว่าถึง dreamtime dot com ก็สามารถอ้อโทษ โทษนะครับ มาถึง register นะครับ ตัดตัวเครื่องหมายตั้งแต่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเนี่ยตัดออกไปได้เลยนะครับ ให้เหลือแต่มาถึงเนี้ยจาก register ไปข้างหน้าเนี่ยครับ ก็สามารถเอาไปสมัครได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าใครสมัครเป็น referral ของผมนะครับ ก็ ทุกๆดาวน์โหลดที่ ท่านขายได้นะครับ ก็จะมีค่าตอบแทนเป็นค่ากาแฟค่า ไฟให้ผมนิดๆหน่อยๆนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวกับยอดขายของคนที่เป็น refer ของผมเลยนะครับ สมมุติว่าขายได้ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ refer ที่ได้ก็ Dreamstime เป็นคนจ่ายนะครับ มันก็จะไม่ไปรบกวนหรือว่าไม่ไปไม่ไม่ได้ไปตัดจากยอด หนึ่งร้อย เหรียญของของผู้ขายแต่ละคนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เลือกได้นะครับ ก็เอาที่สบายใจนะครับ จะเป็นแบบไหนก็ได้ทั้งสองแบบนะครับ เมื่อเราเข้ามาถึง หน้า Register นะครับ สมัครหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้ เราเจอคำว่า Welcome นะครับ Create your account ก็แปลว่ามาถูกที่แล้วครับ ก็ สามารถป้อน อีเมลของเรานะครับ ที่เราต้องการใช้ในการติดต่อกับทาง Dreamstime นะครับพอตั้ง password อันนี้เราตั้งเองได้เลยนะครับ อีเมล password เสร็จแล้วก็ติ๊กที่ตรงคำว่า I am not a robot นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ sign up for free ได้เลยนะครับ พอคลิกที่ sign up for free เนี่ยนะครับ บางครั้งมันก็จะนำเราไปสู่หน้าแพ็กเกจลูกค้าสำหรับซื้อภาพนะครับ เพราะว่าที่ Dreamstime เนี่ยมันใช้ Account ของผู้ซื้อกับผู้ขายเนี่ยเป็น Account เดียวกันเลยนะครับมันจะนำเราไปหน้าไหนก็ไม่สำคัญนะครับ สุดท้ายเรามาที่ช่อง address นะครับ แล้วเราก็พิมพ์คำว่า dreamstime dot com ลงไปบนเบราว์เซอร์เดิมที่ที่เราลงสมัครเมื่อกี้นะครับ สมมติเราใช้ Chrome ในการสมัครเราก็พิมพ์คำว่า dreamstime dot com ลงใน Chrome นะครับ สมมติเราใช้ Safari หรือเราใช้ Firefox หรือใช้เอ่อ Edge ใช้อะไรก็ตามนะครับ เราใช้เบราว์เซอร์เดิมที่เราสมัครเนี่ยครับ แล้วเราก็พิมพ์เข้าไปมันก็จะกลับมาที่หน้าตัวนี้นะครับ เราก็จะเห็นรูปอวตารตรงนี้นะครับ เราก็ลองคลิกลงไปนะครับ พอเราคลิกลงไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นแถบดำๆมุมที่มุมบนด้านขวานะครับ เราก็มองหาไอ้ฟันเฟืองตัวนี้นะครับ แล้วก็เราจะเห็นชื่อของเรานะครับ ถ้าเห็นชื่อของเราที่เราใส่ไปเมื่อกี้ก็แปลว่าเรามาถูกแล้วนะครับ เราก็คลิกลงไปที่ฟันเฟือง พอคลิกไปที่ฟันเฟืองปั๊บ เราก็จะได้หน้านี้ขึ้นมานะครับ เราจะเห็นหน้านี้ เราก็คลิกที่คำว่า update profile นะครับ เราก็ไปทำเสียให้เรียบร้อย โดยการกรอกข้อมูลต่างๆ ซึ่งจริงเราจะไม่กรอกในขั้นตอนนี้ก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าไหนๆก็ต้องทำอยู่แล้ว ก็ทำให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะใส่ชื่อนามสกุลนะครับ ใส่ที่อยู่ อันไหนที่มีดอกจันกำกับแบบนี้นะครับ ก็ต้องใส่ให้ครบ แต่อันไหนที่ไม่มีดอกจันกำกับ อย่างเช่น company นะครับ หรือเว็บไซต์ หรือว่า state อะไรพวกนี้ก็ก็ไม่ต้องนะครับ ใส่แค่ที่ดอกจันบังคับเอาไว้ ส่วนรายละเอียดต่างๆ เช่น equipment details นะครับ เราใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง ถ้าอยากสาธยายอยากใส่ก็ใส่ไปนะครับ ไม่ใส่ก็ไม่ได้ว่าอะไรกันนะครับ แล้วก็ favorite subject ก็คือ subject ที่เราเราชอบถ่าย อย่างเช่นเราชอบถ่าย macro ชอบถ่ายอาหาร ชอบถ่าย landscape ชอบถ่ายภาพบุคคลอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เราก็ใส่ตรงนี้ได้อธิบายเพื่อให้ลูกค้ารู้สไตล์ของเรานะครับ แล้วก็เรามีประวัติอะไรเล็กๆน้อยๆที่อยากใส่ก็ก็ใส่ไปได้ ไม่ใส่ก็ไม่ได้ว่าอะไรกันนะครับ พอใส่ครบเรียบร้อยก็อัปเดตโปรไฟล์เลยครับ พออัปเดตโปรไฟล์เสร็จเนี่ยมันจะนำเรามาที่หน้านี้นะครับ เราก็จะเห็นชื่อของเราปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็มองหาคำว่า upload a file นะครับเนี่ยแล้วก็เราก็คลิกไปเลยครับ พอเราคลิกที่ upload a file มันก็จะมาขึ้นหน้านี้นะครับปุ๊บมีเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ เราก็คลิกตรงนี้เลยเพื่อที่จะอัปโหลดไฟล์เริ่มแรกของเรานะครับอย่างที่บอกอัปโหลดได้ถึง เจ็ดพัน ไฟล์ แต่ว่าแรกๆก็แนะนำให้ส่ง ห้า ไฟล์ สิบ ไฟล์ไปก่อนนะครับ ทดลองระบบสร้างความคุ้นเคยกับมันนะครับ เดี๋ยวพอผ่านแล้วค่อยๆอัพไปเยอะๆทีหลัง พอเราคลิกเสร็จนะครับ มันก็จะให้เราเข้าไปเลือกไฟล์ที่เราเก็บไว้ในในเครื่องคอมของเรานะครับ เหมือนการแนบไฟล์ในอีเมล หรือการส่งเว็บอื่นทั่วๆไปนะครับ เราก็ส่งเสร็จ สมมติเราอัพไปสักสิบไฟล์นะครับ พอสิบไฟล์ปุ๊บ มันก็จะมีแถบอย่างเงี้ยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ พอถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปั๊บเนี่ย มันก็จะนำเราเข้ามาสู่ที่หน้า Unfinished File นะครับ หรือถ้ามันไม่มาเราก็คลิกเข้าไปนะครับ เมื่อกี้เราอยู่ที่หน้า Upload Content พอมันมันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็มาที่ Unfinished File นะครับ ตอนนี้ยังเป็นศูนย์อยู่ มันก็จะมีเครื่องหมายนาฬิกาทรายแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็ ถ้าเกิดเกินประมาณ สี่ห้า นาทีแล้วมันยังไม่มีไฟล์โผล่ขึ้นมาตรงนี้จำนวนตัวเลขยังเป็นศูนย์นะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า ระบบการ process ของเว็บ Dreamstime ในช่วงนี้อาจจะไม่เสถียรนะครับ ซึ่งผมก็เจออยู่บ่อยๆนะครับ เป็นบางช่วงนะครับ เป็นบางครั้ง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็น ห้า นาที สิบ นาทีแล้วไฟล์แค่ไม่กี่ไฟล์ยังไม่มานะครับ ก็ให้สันนิษฐานว่ามันอาจจะ error อยู่ช่วงนี้นะครับ ก็ใช้วิธีอื่นแทนนะครับ โดยการกลับไปที่ Upload Content อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเรามาดูที่ใต้คำว่า เอฟ ที พี Upload นะครับ แล้วเราก็คลิกเข้าไปนะครับ ตรงนี้ พอคลิกเสร็จมันก็จะมีข้อมูลโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ อันนี้ดูให้ดี ก็จะเป็นข้อมูลที่เราใช้ในการเอาไปล็อกอินด้วยโปรแกรม เอฟ ที พี นะครับ เอฟ ที พี คือโปรแกรมที่ส่งไฟล์ จากเครื่องของเราเนี่ยนะครับ ไปเข้าที่เซิร์ฟเวอร์ของเว็บ Dreamstime โดยตรงนะครับ เราเรียกว่า เอฟ ที พี นะครับ แล้วเราก็ไปดาวน์โหลดโปรแกรม เอฟ ที พี มาใช้สักโปรแกรมหนึ่งนะครับ ซึ่งโปรแกรม เอฟ ที พี ที่ใช้เนี่ยจะเป็น โปรแกรมอะไรก็ได้ครับ มีหลายโปรแกรมมากเลย แต่อย่างผมเองผมใช้ FileZilla มาตลอดตั้งแต่สมัยเพิ่งเริ่มขายภาพใหม่ๆนู่นนะครับ ถ้าคนใช้ Mac ก็จะมีโปรแกรมชื่อ CyberDuck อีกอันหนึ่งนะครับ ที่เขาฮิตๆกันอยู่ แล้วก็มีโปรแกรมผมจำไม่ได้ มีมีหลายโปรแกรมมากนะฮะ แต่ว่าผมใช้ FileZilla นะครับ แต่ว่าระบบวิธีการอะไรเนี่ยมันใช้หลักการเดียวกันหมดเลยนะครับ ก็ก็สามารถใช้แทนกันได้นะครับ ผมใช้ FileZilla นะครับ ผมก็ไปเอาตรงคำว่า host นะครับ ตรงคำว่า host ผมก็ไปเอาข้อมูลเนี่ย เอฟ ที พี address เนี่ย copy มาเลยครับ มาใส่ตรงช่อง host นะครับ แล้วก็ ผมก็เอาตัวนี้อุตส่าห์ปิดซะดิบดี ตรงนี้ไม่ได้ปิดนะครับช่างมันไม่มี <laughs> มันไม่สำคัญอะไรครับ เพราะว่า ไม่มีใครรู้รหัสก็เข้าไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ ก็เอาตัว ไอ ดี ตรงนี้นะครับ ไอ ดี ของเราเนี่ยนะไม่ใช่ username นะครับ ของ Dreamstime เนี่ยดูให้ดีบางคนเนี่ยไปใส่ username ตรงเนี้ยแล้วก็ใส่รหัสผ่านใส่เท่าไหร่ก็ไม่ผ่านสักทีนะครับ อย่าลืมตรงนี้ username ไม่สามารถใส่ username ที่เป็นชื่อได้นะครับ จะต้องเป็นชุดตัวเลขที่ Dreamstime generate ให้มาเท่านั้นนะครับ เอามาใส่ปุ๊บ แล้วก็ตามด้วย password ปกติที่เราใช้ในการเข้าเว็บนะครับ แล้วก็กด quick connect ได้เลย นะครับ พอ quick connect ปั๊บ มันก็จะทำการเชื่อมต่อเมื่อเห็นคำว่า successful กับคำว่า upload image here ปรากฏขึ้นตรงนี้นะครับ ก็แปลว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ การเชื่อมต่อเสร็จสมบูรณ์นะครับ เราก็เข้าไปที่ ที่ที่เราเก็บไฟล์ไว้นะครับ เราเก็บไฟล์ไว้ตรงไหน เราก็ไปเลือกไฟล์นะครับ สมมุติตอนนี้ผมจะอัปโหลดก่อนสัก แปด ไฟล์นะครับ แปด ไฟล์ผมก็ลากคลุมนะครับ เสร็จผมก็ใช้วิธีการลาก คลิกกดเมาส์ค้างไว้แล้วลากแล้วก็มาปล่อยตรงนี้นะครับ ปึ๊บ พอผมปล่อยปั๊บมันก็จะเริ่มทำการอัปโหลดอ่า ตอนนี้ มี สิบ ไฟล์นะครับ ข้างบนมองไม่เห็น ก็จะมีจำนวนไฟล์ที่เรา เราอัปโหลดนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยๆจำนวนที่สำเร็จแล้วมันก็จะมาอยู่ฝั่งนี้เห็นไหมครับ พอสำเร็จพอครบ สิบ ไฟล์ที่เราจะอัปโหลดปั๊บ ตรงนี้มันจะหายไปเลยว่างๆ ไฟล์ก็จะวิ่งเข้ามาอยู่ในนี้ ก็เป็นอันว่าเสร็จขั้นตอนการอัปโหลดด้วย เอฟ ที พี นะครับ เราก็ไม่ต้องทำอะไรก็ จะปิด เอฟ ที พี ไปเลยนะครับ หรือยังไม่ต้องปิดเอาค้างไว้ก่อนก็ได้ แล้วเราก็เข้าไปที่หน้าเว็บ Dreamstime เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราก็ไปที่ Unfinished File แล้วก็กด refresh ข้างบนสักครั้งหนึ่งนะครับ refresh refresh หน้าจอใหม่ พอ refresh เสร็จมันก็จะดึงไฟล์ ส่วนใหญ่ถ้าอัปโหลดด้วย เอฟ ที พี เนี่ยมันจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แป๊บเดียวไม่เกิน ไม่เกิน ห้า นาทีนะครับ ไฟล์แบบ ยี่สิบสามสิบ ไฟล์ก็ประมาณสัก ห้า นาทีมันก็จะเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะเข้ามาอยู่ตรง unfinished file เราก็จะเริ่มทำการ submit นะครับ การ submit ในเว็บ Dreamstime ก็ไม่ยากครับ เราถ้าเป็นเป็นภาพ commercial ทั่วไปคือภาพ royalty free ที่ไม่ใช่เป็นพวก editorial นะครับ เราก็สามารถที่จะคลิกที่คำว่า commercial ได้เลยนะครับ พอเราคลิกที่ commercial ปั๊บเนี่ยตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้เลยนะครับ มันก็จะมี keyword title แล้วก็ description ซึ่งพวกนี้นะครับ ทั้ง สาม อย่างเนี่ยผมได้ฝัง เอาไว้ด้วยโปรแกรม Lightroom มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย มันก็จะอ่านขึ้นมาเองนะครับ ทั้ง title ทั้ง description แล้วก็ทั้ง keyword นะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมาอีกนิดนึง เราก็จะเจออันนี้นะครับ ที่เว็บ Dreamstime เนี่ยมันจะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือว่า ระบบเนี่ยมันจะวิเคราะห์จากจากชุด keyword จาก title จากคำอธิบายภาพรวมทั้งจากการจากการวิเคราะห์ generate ภาพเนี่ยนะครับ แล้วก็มันจะตัดสินว่าภาพนี้มันควรจะถูกอยู่ในหมวดหมู่ไหน ซึ่งมันมันจะแนะนำมาให้เรียบร้อยเลย ซึ่งเราอาจจะเปลี่ยนเองก็ได้นะครับ สมมุติว่าเราคิดว่ามันไม่ตรง เราก็สามารถคลิกตรง drop down menu เนี่ยนะฮะ แล้วก็เลือกอันที่เราต้องการได้ แต่ว่าในเว็บ Dreamstime ส่วนใหญ่มันจะตรงนะครับ ประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่จะตรงนะครับ เราก็ ถ้ามันตรงแล้วก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้นนะครับ มันจะมีจุดที่มือใหม่นะทุกท่านนะครับ ต้องระวังให้ดีนะครับ ต้องระวังมากๆเลยก็คือตรงนี้ครับ ห้า ช่องเนี่ยครับที่ติ๊กเครื่องหมายถูก ถ้าเป็นมือใหม่ที่ส่งครั้งแรกเลยนะครับ มันจะติ๊กมาให้เราทั้ง ห้า ช่องเลยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เวลาเราขายภาพเราจะไม่นิยมติ๊ก สาม ช่องนี้นะครับ เพราะว่าช่องแรกกับช่องสองเนี่ยมันจะเป็น เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องการขาย อย่างเช่นตัวนี้ก็จะบอกว่าเป็นการขายสิทธิ์ ขายสิทธิ์ขาดเลยนะครับ ลูกค้าจะขอสมมุติว่าลูกค้าชอบภาพภาพภาพนี้ของเรา ลูกค้าถ้าเราติ๊กแบบนี้ไว้ลูกค้าก็จะมีสิทธิ์ในการซื้อขาดเขาก็จะเสนอราคามาให้ ซึ่งส่วนใหญ่เท่าที่ผมเคยเจอมานะครับเขาจะเสนอกันที่หลักพันหนึ่งหรือ สองพัน เหรียญประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราจะได้อยู่ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของของยอดที่ลูกค้าเสนอซื้อมา เช่นลูกค้าขอซื้อพันเหรียญถ้าเราขายเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นประมาณ ห้าร้อย เหรียญนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ จากประสบการณ์นะครับ คือภาพที่มันมันถึงขนาดลูกค้าขอซื้อเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะเป็นภาพที่ดูดูดีดูดูสวยในระดับหนึ่งแหละนะครับ มันก็จะ คำว่าภาพดีภาพสวยเนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสที่จะขายได้ทั้งในเว็บ Dreamstime และในเว็บอื่นได้อีกอีกอีกหลาย ๆ ครั้ง เพราะฉะนั้นถ้าเราได้มา ห้าร้อย เหรียญแล้วเราประเมินดูว่าปีหนึ่งภาพนี้มันมีโอกาสขายได้เกิน ห้าร้อย เหรียญหรือเปล่า หรือว่าแล้วแต่เรานะครับ อันนี้เหตุผลของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนก็ขายเลย ตัดสินใจขายเลย แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ขายกัน และก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีการว่าปฏิเสธการขายแบบนี้ตั้งแต่แรกด้วยการติ๊กเนี่ยทำให้มันว่างๆซะนะครับ ติ๊กออกปุ๊บมันจะว่าง อันนี้ก็เหมือนราคาที่เขาแนะนำในการขายเลยไม่ต้องไปยุ่งกับมันก็ติ๊กออกนะครับ เอาราคามาตรฐานนะครับ เอ่อแล้วก็ ตรงนี้อีกอันหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับ หลายคนพลาดมาแล้วก็คือเวลาถ้ามันติ๊กไว้แล้วเรา sub เราไปกด submit เนี่ยแปลว่าเราได้ทำสัญญาว่าเราจะส่งภาพนี้ไปที่เว็บ Dreamstime เว็บเดียวไม่ส่งเว็บอื่นเลยนะครับ อันนี้เป็น Exclusive ข้อดีก็คือเราจะได้ค่าคอมมิชชั่น ต่อ หนึ่ง ดาวน์โหลดเนี่ยสูงกว่า ปกติอยู่ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ผมไม่ยืนยันนะครับ ลืมไปแล้ว เพราะผมไม่ได้ขายเป็นแบบ Exclusive ใน Dreamstime ก็เลยไม่ได้ค่อยสนใจรายละเอียดมันนะครับ เราได้ค่าคอมมิชชั่นสูงกว่า แต่ว่าข้อเสียก็คือเราไม่สามารถที่จะส่งไฟล์นี้เข้าไปที่ ที่เว็บอื่นได้อีกเลยนะครับ ให้ขายที่นี่ที่เดียว ถ้าเกิดส่งหลายเว็บก็อาจจะมีปัญหาถูกฟ้องร้อง หรือมีปัญหากันทีหลังได้นะครับ ในกรณีที่ลูกค้าซื้อไปใช้แล้วไปเจอว่ามันขายอยู่ในเว็บอื่นด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ติ๊กออกให้หมด เพราะฉะนั้นโดยสรุปคือเราหลักๆแล้วเราจะติ๊กกันแค่ เครื่องหมายสอง สองอันนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นค่า default คือค่าเดิมที่เราส่งครั้งแรกนะครับ อย่าลืมนะครับ มันจะติ๊กมาให้ ห้า อันเลยนะครับ อย่าเผลอเป็นอันขาดนะครับ พอเราติ๊กเหลือ สอง อันแล้วเราก็ คลิกตรงนี้นะครับ พอคลิกเสร็จมันก็ขึ้นมา มันก็จะหายไปนะครับ เราก็กลับมาที่หน้า unfinished file ใหม่เห็นไหมครับ เมื่อกี้ แปด ตอนนี้เหลือ เจ็ด แล้วนะครับ เราก็คลิก commercial อีกครั้งหนึ่งก็เหมือนเดิมครับ มันก็จะอ่านค่า title description แล้วก็ keyword นะครับ แล้วก็ เลือกหมวดหมู่มาให้เราเรียบร้อยเลยนะครับ โอเค อันนี้ใช้ได้นะครับ นี่เป็นหมวดหมู่อัตโนมัติทั้งนั้นนะครับ ผมไม่ไปยุ่งอะไรกับมันเลยนะครับ มันก็สะดวกสบายมาก เห็นไหมครับ ถ้าเป็นตั้งแต่ภาพที่ สอง เป็นต้นไป มันจะจำค่าของภาพที่แล้วเอาไว้นะครับ เมื่อภาพที่แล้วเนี่ยเราติ๊กเหลือสอง สองช่อง พอภาพต่อไปไม่ต้องไปกังวลกับมันแล้วครับ มันก็จะให้เหลือ สอง ช่องนะครับ สบายนะครับ ไม่ต้องทำอะไรก็คลิก submit ได้เลย พอคลิก submit เสร็จนะครับ เรามาดูใน pending file ลองดูนะครับ ภาพ สอง ภาพที่เรา submit เมื่อกี้ มันจะวิ่งมาอยู่ใน pending file หรือว่าไฟล์ที่รอการตรวจจาก reviewer หรือจาก inspector นะครับ ก็รอประมาณสัก ห้า วันบวกลบนะครับ อันนี้ผมก็จำไม่ค่อยแม่นแล้วว่า Dreamstime นี่มันมันนานแค่ไหนนะครับ ก็ประมาณ ห้า วันบวกลบเราก็จะได้รับอีเมลว่าผ่านหรือไม่ผ่านอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในขั้นตอนการ submit เราก็ไม่ต้องทำอะไรมาก ก็ไปรอผลอย่างเดียว แล้วก็เห็นไหมครับ เรายังมีนี่สำหรับมือใหม่ เรายังมีโควต้า ที่จะ อัปโหลดได้อีก หกพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ก็แปลว่าเราต้องอัปโหลดได้ทั้งหมด เจ็ดพัน ภาพนะครับ เพราะฉะนั้นใครเป็นมือใหม่นะครับ เพิ่งมาส่งเว็บ Dreamstime ก็เตรียมภาพต่อไว้ได้เลยนะครับ เซตละ เจ็ดพัน ภาพ ถ้า เจ็ดพัน เนี่ยรู้สึกถ้าผ่าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านเกิน สามพันห้าร้อย อะไรประมาณนี้นะครับ จะรู้สึกจะได้โควต้าในการอัปโหลดตามมาอีกเป็นหมื่นเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยแม่นซะละนะครับ เพราะว่าผมผม ส่งไม่ได้ส่งปริมาณเยอะนะครับ แต่ว่าตอนนี้เหลือ หกพัน กว่านะครับ ก็เรียบร้อยไปรอว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ เนี่ยดูที่ pending file นะฮะ แล้วก็ทีนี้ขั้นตอนการต่อไปก็ไปสมัครเรื่องการรับเงินอะไรที่ให้เรียบร้อยนะครับแนะนำนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ เคยสมัครรับเงินค่าขายภาพจากจากการขายภาพออนไลน์ด้วย ด้วยเว็บใดเว็บหนึ่งนะครับตอนต่อไปนี้ก็คือแนะนำให้ลองมาใช้ Payoneer ดูนะครับ Payoneer นี่ก็จะให้ rate ในการแลกเปลี่ยนที่ดีกว่าคู่แข่งอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ สี่สิบห้า สตางค์ต่อหนึ่ง ต่อหนึ่งเหรียญสหรัฐนะครับต่อหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์นะครับก็ขึ้นอยู่กับช่วงนั้นๆแต่ว่าได้มากกว่าแน่นอนนะฮะแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถที่จะเบิกได้เร็วกว่าเว็บคู่แข่งอยู่ประมาณวันหนึ่งหรือสองวันนะครับเพราะนั้น ก็ลองพิจารณา Payoneer ดูนะครับทีนี้ถ้าใครไม่แน่ใจว่าจะสมัคร Payoneer ยังไงก็ลองเข้าไปดูที่หน้าเว็บ Stock Photo Thailand ก็แล้วกันนะครับที่หน้าเว็บ Stock Photo Thailand ผมทำ ผมทำตัวบทความที่แนะนำการสมัครเอาไว้ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับก็ไปดูได้พร้อมกับอ่านบทความอื่นๆที่หน้าเว็บ Stock Photo Thailand ในวงการขายภาพออนไลน์ได้นะครับก็ลองเข้าไปเยี่ยมชมกันดูนะครับก็ คลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับก็ขอให้ทุกคนสอบผ่าน ได้อัตราการผ่านสูงๆแล้วก็มีดาวน์โหลดที่เว็บ Dreamstime เยอะๆกันทุกคนนะครับก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการขายภาพออนไลน์นะครับจากผมสุระ นวลประดิษฐ์ครับสวัสดีครับ